สวัสดีทุกคน พบกันอีกเช่นเคยกับผม morming หรือห้าพยักหนี แน่นอน วันนี้พาทุกคนมารับชมตารางตัวละคร UR ปี สองพันยี่สิบห้า ตั้งแต่เดือนที่ แปด ไปจนถึงเดือน สิบสอง ตัวใหม่เข้าเดือนไหน แต่ว่าอย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม ส่งแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยไป หนึ่งล้าน sub ด้วยนะจ้า ซื้อพลังงานดีกว่า พลังงาน เอาเห็นหมดทำไงดีวะเนี่ย ยี่สิบสี่ Pay เติมเกมออนไลน์ราคาถูก มีเกมให้เลือกมากมาย แถมโปรโมชั่นลดราคา มีแอดมินคอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมถูก เติมไว ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แพ็ค One Punch Man เราก็มีนะ นี่ไง โคตรถูกบอกเลย แถมใส่คูปอง morming ได้ส่วนลดพิเศษ กดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยอุ้ย เข้าไวจัด อย่าลืมมาเติมกันเยอะๆนะ สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกเช่นเคยกับผม morming หรือว่าห้าพยักหนีแน่นอนวันนี้เราอยู่กับช่องแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยกับเกม onepunchmanthestrongest นะครับอย่างที่ทุกคนได้รับชม intro ไปเนี่ยวันนี้เราจะพาทุกคนมาดูตารางตัวละครนะครับเรียกได้ว่าเป็นตารางสิ้นปีแล้วกันเนี่ยเพราะว่าผมได้ทำการรวบรวมนะครับตั้งแต่เดือนที่ แปด ไปจนถึงเดือน สิบสองนะว่ามีตัวละครไหนเข้าบ้างและตัวละครอะไรทำการ return มาตอนกลางเดือนนะครับแต่ว่าก่อนที่รับชมอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามส่งแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยของเราไปหนึ่งล้าน sub ด้วยนะครับขาดประมาณ หกหมื่น ก็จะหนึ่งล้านนะครับแล้วก็ช่องเรามีสมาชิกภายในยี่สิบ บาท สามสิบห้า บาท ห้าสิบ บาทเพื่อใครกดภาคคอนเทนต์ฟรีไฟเราบอกว่าพันแม่แล้วเกมอื่นอีกมากมายนะครับสามารถสมัครมาได้เลยนะครับมีชื่อเขียวก็สติ๊กเกอร์ได้ให้ใช้นะครับส่วนใครที่อยากเก็บตัวละครให้ครบนะครับสามารถไปเติมได้ที่ ยี่สิบสี่ Pay นะครับเลื่อนลงมาข้างล่างจะมีช่องใส่คูปองอย่าลืมใส่คูปอง morming บอกเลยว่าคุณจะได้รับส่วนลดแบบโคตรถูกขอบคุณครับมาครับทีนี้ก็ได้เวลาที่เราจะไปดูตารางการจัดไปมาเริ่มที่เดือนที่แปดก่อนเนี่ยตัวละครไล่ ulti เนี่ยครับสูงสุด สิบสอง ครั้งแล้วก็ตายเกิดได้มากสุด สิบ รอบนะเออโกงจัดเนี่ยครับสำหรับอาชูราคาบุโตะหรือว่าด้วง UR เนี่ยครับไล่ ulti สูงสุด สิบสอง รอบแล้วก็ตายเกิดได้ สิบ รอบนะครับในเดือนที่ แปด แล้วก็กลางเดือน return จะเป็นอัศวินขับเคลื่อนเนี่ยครับสามารถทำการไล่ ulti สูงสุดได้ถึง ห้า รอบนะครับเรียกได้ว่าเป็นเดือนของตัวละครไล่ ulti เลยก็ว่าได้นะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งด้วง UR แล้วก็เป็นอัศวินขับเคลื่อนนั่นเองเนี่ยแล้วก็เดือนถัดไปเนี่ยเดือนที่ เก้า นะเรียกได้ว่าเป็นเดือนที่ทุกคนแบบว่าอยากจะพากันข้ามนะตั้งแต่ต้นเดือนแล้วก็กลางเดือนเลยนะครับในส่วนของต้นเดือนเนี่ยจะเป็นตัวละครอย่างพิกก็อต UR นะครับตัวนี้เอาจริงถ้าจะปั้นสุดนะครับต้องมีร่าง เอ เอส อาร์ บวกนะส่วนใครอยากให้ผมทำร่าง เอ เอส อาร์ บวกนะเอามีดมาฆ่าผมดีกว่า <laughs> ผมจะไม่มีมาทำนะครับแล้วผมก็จะไม่สุ่มด้วยนะครับสำหรับพิกก็อต UR นะคิดว่าทุกคนน่าจะข้ามตัวละครนี้นะครับแล้วก็กลางเดือนนะครับทุกคนก็น่าจะข้ามอีกเหมือนกันเนี่ยเพราะว่าเป็นราชาใต้ดิน UR นั่นเองนะตัวละครสาย stun นะครับที่ไม่ค่อยจะมี damage สักเท่าไหร่นะมีดีแค่ stun แค่นั้นเองนะครับสำหรับเดือนนี้ผมคิดว่าทุกคนน่าจะพากันข้ามนะครับแล้วก็เดือนถัดไปนะครับทุกคนรอคอยแน่นอนนะตัวนี้คือกาโร่ UR เองนะเออตัวละครสาย เอช พี นะครับที่สะท้อนแบบโคตรแรงนะแล้วก็เท่ด้วยนะครับสำหรับตัวละครอย่างกาโร่นะครับแล้วก็ตอน Return เนี่ยจะเป็นด้วงนะครับจะเป็นด้วง UR นะครับในส่วนของ Return นะใครที่พลาดด้วงในรอบแรกก็สามารถจัดได้ทั้งคู่เลยนะไม่ว่าจะเป็นทั้งกาโร่แล้วก็ด้วงนั่นเองนะครับแล้วก็เดือน สิบเอ็ดนะครับเดือนพฤศจิกายนก็คือตัวละครสาย buff speed อย่าง Sonic UR วี สอง นะเออคุณฟังไม่ผิดหรอกมันคือ Sonic UR วี สอง นะตัวละครที่ buff speed ได้ทั้งทีมแล้วก็เพิ่มลูกไฟด้วยนะถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย part หนึ่งเนี่ยจะเพิ่มลูกไฟสามลูก สามลูกมั้งเอ้ยสองลูกสาม turn แล้วก็ part สองเนี่ยจะเพิ่มสามลูกห้า turn นะถ้าผมจำไม่ผิดนะแล้วก็ buff speed ทั้งทีมด้วยนะครับในส่วนของ Sonic UR วี สอง นะครับแล้วก็ Return จะเป็นพิกก็อตนั่นเองนะผมคิดว่าทุกคนน่าจะข้ามอยู่แล้วนะสำหรับตัวละครอย่างพิกก็อตนะเออถ้าไม่ใช่พวกตัว bug หรือว่าคนมีตังจริงนะผมคิดว่าไม่ค่อยจะมีใครเล่นนะครับในส่วนของตัวละครอย่างพิกก็อต UR นะครับแล้วก็ตัวละครสุดท้ายของปี สองพันยี่สิบห้า ในเดือนที่ สิบสอง นั่นก็คือ กระบองเหล็ก UR วี สอง เออ กระบองเหล็ก UR วี สอง นี่ครับเป็นงานตึงจัดนะนี่คือรูปร่างของตัวละครใหม่นะเป็นกระบองเหล็กใส่เสื้อแจ็คเก็ตเนี่ยครับสีม่วงนะแล้วก็ถือกระบองนะมีถุงมือด้วยนะครับเดี๋ยวผมนะครับจะพาไปดูในส่วนของ skill นะครับแต่ว่า Return เนี่ย Return ก็เป็นตัวละครที่ตึงเหมือนกันนะครับสำหรับกาโร่ UR นะใครที่พลาดกาโร่ในรอบแรกนะครับเดือน สิบสองนี่ครับก็คือสิ้นปีเนี่ยกาโร่ Return กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับอ่ะประมาณนี้เลยนะครับก็คือตารางตัวละครทั้งหมดนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนของ skill กระบองเหล็กจัดไป เป็นยังไงบ้างครับกับ skill กระบองเหล็ก UR วี สอง นะบอกเลยว่าตีออกนอกโลกกันเลยทีเดียวนะครับใครที่เป็นตัวอวยหรือว่าลูกรักนะครับก็สามารถจัดได้ในเดือนที่ สิบสอง นะครับส่วนความสามารถคิดว่าน่าจะมาเร็วๆนี้นะอันนี้คือมีรูปหลุดแล้วก็ skill มาแค่นั้นเองนะครับมาเดี๋ยวเรามาย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนี่ครับว่ามีตัวละครไหนเข้ามาบ้างนะครับในเดือนที่แปดนะครับเดือนสิงหาคมนะครับด้วง UR หรือว่าอาชูราคาบุโตะ UR นะครับในส่วน Return จะเป็นอัศวินจักรกล UR นั่นเองนะครับแล้วก็เดือนที่เก้านะครับกันยายนนะครับพิกก็อต UR แล้วก็ Return จะเป็นราชาใต้ดิน UR นะครับแล้วก็เดือนที่สิบนะครับตุลาคมนะครับกาโร่ UR นะครับ Return จะเป็นอาชูราคาบุโตะ UR นะครับแล้วก็เดือนที่สิบเอ็ดเนี่ยพฤศจิกายนนะครับโซนิก UR วี สอง นะครับ Return จะเป็นพิกก็อต UR นะครับแล้วก็เดือนสุดท้ายธันวาคมเดือนที่สิบสองนะครับจะเป็นกระบองเหล็ก UR วี สอง นะครับแล้วก็ Return เป็นกาโร่ UR เองนะผมคิดว่าหลังจากนี้นะหลังจากนี้นะครับมีโอกาสที่เราจะได้เห็นตัวละคร UR นะครับเป็น วี สอง นะก็คือตัวละครที่ไม่ใช่หมูดาวนะอย่างพวกอ่าทัตสึมากิเนี่ยเออไม่ไม่ใช่หมูดาวนะมีโอกาสที่ทัตสึมากิจะมาเป็นตัวละคร UR ตัวใหม่ก็มีความเป็นไปได้นะครับเพราะว่า วี สอง ตอนเนี้ยก็ไม่ว่าจะเป็นทั้งโซนิกนะครับแล้วก็กระบองเหล็กเนี่ยก็มาเป็น วี สอง กันแล้วนะส่วนทัตสึมากิเนี่ยผมคิดว่ามีโอกาสเป็นไปได้นะที่จะเป็น UR วี สอง นะครับแล้วก็ตัวละครที่ยังไม่เข้ามาก็จะมี Metal Knight UR นะอันนี้คือยังไม่เข้ามานะแล้วก็จะเป็นพวกโอลิบาร์นะครับเป็นปู่ซิลเวอร์แฟงนะเออ ก็มีโอกาสที่เราจะได้เห็นตัวละคร UR วี สอง นะ เพราะว่าตอนเนี้ยอนิเมะซีซั่นสามเนี่ยเหมือนมีข่าวว่ามันจะมาหลายรอบแล้วนะ แต่มันก็ยังไม่มานะ เออ มันก็ยังไม่มาอีกนะ ซึ่งผมก็ไม่รู้นะครับ ทางตัวเกมก็เลยได้ทำการแบบออกแบบโมเดลใหม่ทำ skill ใหม่นะ เพื่อที่จะเพื่อที่จะให้เกมเนี่ยมันไปต่อได้นะครับ เพราะว่าอนิเมะเนี่ยให้รออย่างเดียวมันก็นานเกินไปนะครับ ตัวละครใหม่ก็เลยยังไม่มานะครับ ต้องเอาตัวละครเก่าๆมาทำใหม่เรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ หรือเรียกว่าย้อมก็ได้นะ <laughs> หรือเรียกว่าย้อมก็ได้นะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะ ใครนะครับที่อยากได้ตัวละครไหนหรือว่าใครรอตัวละครไหนเนี่ยผมก็ได้ทำการสรุปแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะย้ำให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดือนที่แปดนะครับสิงหาจะเป็นอาชูราคาบุโตะ UR นะครับ return จะเป็นอัศวินจักรกล UR นะครับ เดือนที่ เก้า กันยายนนะครับเป็นพิกก็อต UR นะครับ แล้วก็ return เป็นราชาใต้ดิน UR นะครับ เดือนที่ สิบ ตุลาคมเนี่ยก็จะเป็นกาโร่ UR นะครับ return จะเป็นอาชูราคาบุคาบุโตะ <laughs> กูจะหลุด <laughs> อาชูราคาบุโตะ UR นะครับ เดือนที่ สิบเอ็ดนะครับพฤศจิกายนนะครับก็จะเป็นโซนิก UR นะครับ วี สอง แล้วก็ return จะเป็นพิกก็อต UR นะครับ แล้วก็เดือนสุดท้ายนะครับเดือน สิบสอง ธันวาคมจะเป็นกระบองเหล็ก UR วี สอง นะครับ แล้วก็เป็น return กาโร่ UR นั่นเองนะครับ ใครที่รอตัวไหนก็คำนวณไว้ให้ดีๆนะครับในส่วนของตัวดำนะครับแล้วก็ตัวอาวุธนะ เพราะว่าถ้าคุณอยากปั้นสุดคุณจะต้องมีตัวอาวุธด้วยนะครับเพื่อที่จะจัดอาวุธสามดาวแล้วก็ทำเป็นห้าดาวม่วงนะครับส่วนตอนเนี้ยกระบองเหล็กเข้ามาก็จริงนะครับ เดี๋ยวรอรายละเอียด skill ก่อนนะครับแล้วผมจะมาทำการบอกนะในส่วนของกระบองเหล็กเนี่ยว่าความสามารถของมันเนี่ยทำอะไรได้เนี่ยก็ยังไงกันบ้างครับกับตารางที่ผมได้ทำการรวบรวมมานะครับตั้งแต่เดือนที่
เป็นประมาณ
แปด ไปจนถึงสิ้นปีนะครับเดือน สิบสอง นะครับเอาเป็นว่าถ้ามีรูปหลุดหรือว่ามีอะไรเข้ามาในต้นปีนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปสรุปให้ฟังอีกรอบนึงนะครับส่วนใครที่อยากได้ตัวละครไหนก็สามารถดองตัวดำรอได้เลยนั่นเองเนี่ยผมก็ได้ทำการรีวิวให้ทุกคนได้รับชมจบแล้วนะก็ต้องขอบคุณทุกการกดไลค์นะขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบอย่าลืมส่งแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยของเราไปหนึ่งล้าน sub ด้วยนะครับใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างได้เลยเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ อี พี หน้า อี พี นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน bye bye ครับผม